ตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้ ใจเต้นเลย
ไอ้ไม่
ว่าไม่สร้างอันที่รถของกัน
เดี๋ยวเราไปดูเขาเช็คอุปกรณ์กันนะครับ โอ้ตัวจริงแม่งโคตรงามเลยว่ะ คิดถึงแล้วที่เอาเรเดอร์นะ เย็ด
แม่อัดวิดีโอบ่
กำลังอัดนี่แหละ ชอบมากครับตัวจริงสวยมาก สมราคาเลย ครับ โอเคแต่อย่าเพิ่งอัพเด้อเดี๋ยวเขารู้
ว้าวว้าว
จะอัพตอนเซ็นอะไรเสร็จแล้วล่ะค่อยเอากลับ
บอยเดี๋ยวส่งให้
ตอนเว้ยตอนแรกผมให้งานซะก่อน
บอไป พากลับก่อนกลับมันจากยากนะ
แปลว่าให้ยานี้อัพบ่ได้มาหายมาเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่อย่าเฝ้าอัพมันสิบอเซอร์ไพรส์ครับ
ได้
โอ้โหสวยมาก
โอ้มีตัวมูเบิ่งมูตรงกันบ้าน
บอกทิปนะครับ
<laughs>
ตั้งนาฬิกาบ่
พวกหม้อน้ำนี่ต้องดูแลไงครับ
ก็หม้อน้ำนี่ถ้าเป็นน้ำประมาณ2 ปีเปลี่ยนครั้งครับ
2 ปีเปลี่ยนครั้งนะ
ครับผม2 ปีก็ประมาณ24,000
โอ้ตัวจริงสวยใช้ได้ครับ ดูรูปมันเหมือนมันเล็กอยู่นะ
ครับ
ไม่2 ปีไม่ต้อง 40,000
ขาฟันยังบ่หอนเลย
เพราะว่าขี่ดู
โอ้โคตรงามอ่ะถือใจเจ้าของจริงเนี่ย สวยมากครับสวยมาก
เปิดกล่องนะครับ
เปิดกล่องแล้วครับ
ใส่ของ
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
พวกมือถือพวกอะไรครับ น่าจะแว่นตา
แว่นตาแล้ว
<laughs>
power bank น่าจะไม่ได้นะดูแล้วน่าจะ power bank ตัวเล็ก โหนี่เป็นพลาสติกเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นกุญแจพวก
ครับ
กุญแจ ตัวนี้จะล็อก
อ๋อ มันต้องดันลงหรือเปล่าครับ ดันโอเคครับ
ด้านลงครับ
<laughs>
อันนี้ขึ้นสองคันเลย แต่อันนี้คันที่สอง
คันแรกนี่มีพี่อยู่ในกลุ่มเมาแล้วครับ ดาวไป
นี่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอจุด นี่มอคอเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ซอยบาดาลนะ
ซอยบาดาลแล้ว
ใช่ไหม
ครับ ก็เลยสอบถามแกเลย
ครับ
รู้ราคานะครับ
กุญแจให้สองดอกเลยนะครับกุญแจ
แจได้สองดอกใช่ไหมครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับ
ครับ
ไฟขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนเกียร์
โหเป็นชิปไลท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเวลาเร่งสูงใช่ไหม รอบสูงมันจะกระพริบให้เราเปลี่ยนเกียร์พวกนี้ครับ
อืม เห็นเกียร์
อันนี้จะเป็นนาฬิกา
ครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นไมล์กิโลเนาะตัวนี้เพิ่ง1 กิโลนะครับ ตัวนี้ความเร็ว
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6
ตัวนี้มันประกันกี่ปีครับเนี่ย
ก็เครื่องยนต์24,000 ให้ 24,000เลยนะแต่ลูกค้าก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางศูนย์นะครับมาเช็คตลอด
24,000 แล้ว ถ้าเช็คศูนย์ Suzuki ศูนย์อื่นได้ไหมครับ
ได้ครับไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวเหรอ
ได้ ไม่ครับเพราะว่าบ้านอยู่สกลนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับก็เอาคู่มืออะไรไปให้เขาเลยแต่ถ้ามีปัญหามีอะไรก็เอาเข้ามาทางศูนย์เลยเดี๋ยวดูแลให้
ครับ อ๋อครับ ครับครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็น้ำไอ้พวกไอ้หม้อน้ำก็ประมาณ2 ปี
2 ปีนะครับ
2 ปีเปลี่ยนครั้งครับ
ต้องเติมน้ำยาหล่อเย็นไหมครับ
ก็เปลี่ยนถ่ายออกเลยเปลี่ยนถ่ายออกปั๊บแล้วก็ต้องใส่หล่อเย็นด้วย
อืม อันนี้คือมีหล่อเย็นแล้วใช่ไหมครับ
ครับมีเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อครับ
น้ำยามันน่าจะเป็นพวกน้ำเงินยาสีฟ้าแล้ว
ครับ
สีน้ำเงินเหรอ สีเขียวเหรอพวกนี้มันบอก เขียวที่ประมาณ2 ปีน้ำเงิน4 ปี ใช้สกลนครเหรอครับ
ครับมาจากสกลนะครับ
อ๋อ
รถแถวนั้น <laughs> ราคามันแรงไปก็เลย
เหรอครับแพงไหมพวกนี้มีไหม
ครับ อยู่นี่ 65,000ใช่ไหม65,900
ครับ
อยู่นู่นเขาบวกค่าพรบอะไรเข้าไปอีกนะครับ
อืม
ใช่ครับขี่กลับเลย
เข้าสาคุณเลย
สวยสวยครับ โดยรูปเหมือนจะไม่สวยเลย
ครับ ตัวนี้มันเป็นหัวฉีด
ครับ
ก็ถ้าขับไปก็อย่าเพิ่งใช้ความเร็วสูงนะครับ
ครับก็ว่าจะขี่สัก90กลับบ้าน
เพราะ ว่ามันเป็นลูกสูบใหม่อยู่ต้องระวังหน่อย
รันอินนะฮะ
ผมกลัวมันติดถ้าเราอัดไปแรงๆมากเดี๋ยวกลัวมันติด
อ๋อครับ
รันอินมันก็ประมาณ1,000 โลละเอา
ประมาณพันก็ได้นะครับ
ครับ พันก็น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะ
แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องออกเลย
ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องอยู่ที่ศูนย์ อันนั้นเลยก็ได้
ครับ
น้ำมันใช้พวก 95 เบนซินก็ได้นะครับเบนซิน 95
อันนี้แถมน้ำมันด้วยใช่ไหมครับ
ครับน้ำมันให้ประมาณ60 บาทหรือเท่าไหร่เขาเติมให้100หรือ60 บาท
เห็นเขาว่า3 ลิตรนะครับ
ประมาณ60 บาท
60 บาทแล้ว
ครับเราเติมฟรี
ครับ จองตั้งแต่กลางเดือน <laughs> แต่ว่ายังไม่มีเวลามาเอา เพิ่งมาเอานะครับ หุ่นเขอะเลยนะ จอดนาน
เพิ่งจอด มาไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
เดือนเรียง ยังไม่ถึงนะเนาะมันเพิ่งออกมา
ไม่ถึงเดือนแล้ว
แต่เครื่องยนต์มันดีหรอกรถเรดเดอร์พวกนี้มันโอเค
ครับเห็นเขาว่าทน
ต้องดูแลรักษามัน
ครับ
อันอื่นไม่น่ามีปัญหา
น้ำมันเครื่องกี่โลเปลี่ยนครับ
1,000 โลแรกนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง ครั้งต่อรอบต่อไปก็ 4,000 รอบต่อไป
4,000 เลยเหรอ
ทุกๆ 4,000 พันแรกที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง ต่อไปก็อีก 4,000 ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 8,000 แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนหัวเทียน 12,000 เราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองอากาศครับ
คือเปลี่ยนเป็นเซตไป
ก็เปลี่ยนเป็นเซตไปครับพวกนี้
น้ำมันเครื่องมันใช้กี่
แล้วแต่เรานะถ้าเราเดินทางไกลหรือออกทริปดอกออกอะไรผมก็อยากจะให้ใช้พวกเกรดดีๆมันน่าจะอยู่ประมาณ1,000
1 ลิตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่ามันเขียน 1,300 เฉยๆใช่ไหมครับ
อันนี้1,300 1,300
ต้องเติม
1,300 1,300ครับถ้าเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนี่ต้อง 1,400เลย
1,400
ครับถ้าผ่าเครื่องประมาณ 1,500
อ๋อ คือมันจะได้
ใช่ครับ
ทดแทนตัวที่มันค้างอยู่
ครับตัว 1,300 1,300นี่ เราต้องใช้2 กระป๋อง มันจะมีของใช่ครับ 0.8 ถ้าป๋องหนึ่งถ้าเรามีเศษมันก็โอเคไปเพราะว่า กระป๋องหนึ่งมันจะจุแค่1,000ใช่ไหม
ครับ
1,000อันนี้มันมีอีก300เราก็ซื้อลิตรหนึ่งกับซื้ออีก
300
800
แล้วมาแบ่งอีก300
ใช่ครับเก็บไว้ รอบสอง
ครับ
ไฟหน้ามัน
ไฟหน้า LED
ไม่ขาดมีแต่เสีย
ไม่ขาดมีแต่เสีย
ครับ แต่ LED ก็โอเคอยู่หรอกของพวกนี้มันของเกรดเออยู่แล้ว
ครับ
ของซูอ่ะ มันเกรดเออยู่แล้วไม่เสียง่ายเหมือนพวกนี้หรอก พวกอย่างนี้เนี่ย คนละเกรดกัน
เวลาเร่งรอบ เตือนเราให้เราเปลี่ยนเกียร์ shift light นะครับโอ้เหมือน R3 เลย
ครับ
พวกบิ๊กไบค์
ไอตัวนั้นแหละอ้นไอ อะไรไอไม่มี FI ตัว ไฟ FI อยู่ไหนมีไหม
สรุปเครื่องมันนะ
อ๋อนี่ป่ะ
มีปัญหาอะไรไฟตัวนี้
ไฟตัวนี้จะโชว์นะครับ ถ้าขึ้นมาเปิดปั๊บอย่างนี้ ถ้ามันดับก็โอเคปกติ
ถ้าโชว์นี่คือน้ำมันเครื่อง
เครื่องมันมีปัญหา
เครื่องจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบไอเซนเซอร์ ครับเพราะมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ในตัว
ก็ต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับ
มันก็ต้องมาดูแล้วก็มันต้องมาช็อตดูมันจะมีเทคนิคของเขาอยู่ศูนย์เขาจะมีตัวช็อตมีอะไรอยู่ เขาจะมีตัวช็อตเขาจะรู้อยู่ว่ามันกระพริบมากี่ครั้งมีปัญหาตัวไหนตัวไหน ครับพวกนี้
โอ้สตาร์ทง่ายดี
อันนี้ไฟสูง
ครับ
ไฟต่ำจะไม่มี
มีไฟพาร์ทไหมไม่มี
ไม่มี
คือก็ต้องกดรัวเอา
ครับ
เสียงสุดยอดมาก
แต่
แต่ก็หนักอยู่นะครับเนี่ย ขี่โซนิกยังไม่หนักขนาดนี้นะพี่
เวลาขี่จะนิ่ง
ครับ
ไม่ส่าย
เดี๋ยวคงต้องหาซื้อกันสะบัดใส่ให้มัน โอ้เสียงใช้ได้เลย
ต้องแต่ง
ไม่ต้อง <laughs> แต่งให้แล้ว
กลับสกลแล้ว
ครับ กลับสกลเลย run-in นะครับ run-in ไปในตัวเลย
ค่อยๆไปหน่อย run-in
80 90นี่แหละ
70ได้อยู่ แต่ก็เบาลงมาหน่อย ไปใหม่ขึ้นใหม่ลงมาหน่อยไปใหม่อย่าไปอัดเต็มนี่ไม่ได้เลยนะเพราะว่าลูกสูบยังไม่เข้าที่พวกไอ้น้ำมันมันยังฉีดไม่ทั่วไง
ครับ
ครับพวกนี้ต้องระวัง
แต่บางคนก็รถใหม่ว่าโอ้อัดเลย
อันตราย มันจะไป ลูกสูบมันจะติดแต่กลัวลูกสูบติดอื่นไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
ถ้าไม่ติด
ครับ
กลัวอย่างเดียวลูกติด
ย่านอย่างเดียว
อัดได้อยู่แล้วล่ะแต่ถ้ามันลื่นดีๆลื่นดีๆ1,000 กิโลปั๊บลูกสูบเข้าที่เข้าทางแล้วไปเลยร้อยกว่ามันได้อยู่แล้ว ครับ
ครับ
อัดเต็มที่มัน ไม่ใช่ โซนิกเคยอัดเท่าไหร่โซนิก
โซนิกครับเคยได้120ครับ
ลองตัวนี้ดู <laughs> ตัวนี้น่าจะไปไกลกว่า
แล้วของเพื่อนไปลงเครื่อง250นะครับวิ่งได้ประมาณ190
ครับ
โซนิก250นะครับปลดกล่องด้วย ตัวนี้ได้150เคยดูเขาทำ ครับเดี๋ยวไปข้างหน้า
ผมเชิญครับ
ครับ โอ้เสียงเรามาก